โอเคครับทุกคนก็อยู่ผมนะครับไอแม่บอกว่าอย่าขี่เร็วนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ในร้านป้าม้าคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเราจะขี่ตากฝนกลับกันทั้งคู่นี่แหละ มาทำเหี้ยอะไรตรงนี้สัส รถยนต์กูก็มีกู เราทำกันไปเพื่ออะไรครับเนี่ย โอเคครับทุกคนก็อยู่ผมนะครับไอแม่บอกว่าอย่าขี่เร็วนะครับวันนี้ มีทริปซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำทำไมนะฝนแม่งตกแบบตกยับยับเลยแต่ว่าเพื่อนชวนไปกินกาแฟเราก็เลยจะลองขี่ตากฝนกันดูนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไงครับไปโอเคทุกคนตอนนี้ก็แพ็คของเสร็จแล้วนะครับก็มีกระเป๋าแล้วก็ใส่สัมภาระพวกแบตกล้องอะไรพวกนี้แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนี่ครับเสื้อกันฝนนะครับซึ่งตัวผมเองอ่ะไม่เคยใช้มันมาก่อนและอันเนี้ยเป็นโอกาสดีที่จะได้ใช้เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเสื้อกันฝนที่ซื้อตามแบบติ๊กตง TikTok มาอะไรอย่างงี้มันจะโอเคไหมเดี๋ยวเราจะได้ลองกันวันนี้แหละอ่าทุกคนและนี่ก็เป็น ชุดกันฝนของผมนะครับเป็นแบบเหมือนปีกค้างคาวอย่างนี้เลยง่ายๆนะครับเป็นแบบสวมลงไปในตัวนะครับในสายโม่งเรียบร้อยไปเดี๋ยวเราจะไปลุยกันแหละ Let's go ไปทุกคนเริ่มออกเดินทาง ได้ ทำทำไมวะ ขี่มอเตอร์ไซค์ตากฝนทำทำไมวะ โอ้ จะมีคอนเทนต์หรือเปล่านะครับวันนี้เดี๋ยวมาดูกัน เสียวๆเหมือนกัน ฝนยังช่ำ ก็ถือซะว่าเป็นการเทสเสื้อกันฝนแล้วกันนะทุกคนว่าเสื้อกันฝนที่เราซื้อมา มันเหมาะกับการใช้งานกับการขี่บิ๊กไบค์ไหมนะครับ ก็ แปดกิโลยาวๆนะครับ ยาวๆ นี่ร้านน้าผม ความรู้สึกส่วนตัวตอนนี้นะครับหลังจากใส่เจ้าเสื้อกันฝนที่ให้ดูเมื่อต้นคลิปมาสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าเริ่มแฉะนะครับตูดเติดหลังเหลอนี่เริ่มแฉะนะครับก็เดี๋ยวดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับว่าไปถึงคาเฟ่แล้วผมจะรอดแค่ไหนนะครับว่าผมจะเปียกแค่ไหนก็ดูได้เลยครับ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ถ้าจะถึงแล้วนะครับ เราจะไปลุ้นกันว่าคือผมรู้สึกแหละว่ามันเปียกแต่อยากรู้ว่ามันเปียกตรงไหนบ้างนะครับ ไอ้เสื้อกันหนาวไอ้เสื้อกันฝนตัวนี้ มันจอดไหนของมันวะ เป็นอย่างนั้นวะนะ โอเคถึงแล้ว มาเราไปเช็คสภาพ ตัวเราเองกัน อ๋อมันอยู่นู่นโอเค อยู่ร้านอะไรวะ ปามาคาเฟ่ เออเดี๋ยวไปคุยเพื่อนกันค่อยมาถ่าย กูเคยมาแล้ว สวัสดีครับ
แนะนำให้ถ่ายในร้าน ท่านไม่ขายด้วยน่ะ ไอ้ท่าบรรทุก
เอ้ย อย่าพูดอันนี้
กูแนะนำให้ถ่ายในร้านเพื่อน
แม่งกูไปบีดมันทักมาบอกกูอยู่ โอเคนี่ก็อยู่แก๊งเพื่อนไม่รู้กูจะขี่มอเตอร์ไซค์มาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กูแนะนำให้ถ่ายในร้านเพื่อน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าไป
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเดินมาเสิร์ฟนี่เลย
เดี๋ยวเข้าไปส่งเดี๋ยวเข้าไปสั่งเดี๋ยวผมไปสั่งกาแฟกัน
หาเจอเลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสั่งกาแฟกันนะครับ ร้านปาม้าคาเฟ่เดี๋ยวค่อยออกมาถ่ายรีวิวอีกทีนะ ว่าเป็นยังไงไป ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ในร้านป้าม้าคาเฟ่นะครับก็เป็นคาเฟ่สไตล์มินิมอลนะครับร้านก็จะดูเรียบๆสะอาดสะอาด clean clean ตาขาวๆอย่างนี้เลยนะครับบอกเลยว่ารสชาติกาแฟอร่อยมากนะครับในส่วนของทางร้านก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะครับเป็นระบายสีรูปปั้นปูนปลาสเตอร์นะครับมีฐานข้างนอกที่เป็นฐาน paint สีมีให้อาหารสัตว์มีเป็ดให้ดู มีวิวให้ชมนะครับ เป็นร้านสไตล์มินิมอลตั้งอยู่ใจกลางสวนเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวร้านก็จะตั้งอยู่แถวๆบ้านค่ายละกันเนาะ ก็ไป search หากันได้นะครับ เลยว่าบรรยากาศดีมากๆนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมาในช่วงที่ฝนตกนะครับ ตอนที่ฝนไม่ตกผมเคยมาแล้วรอบหนึ่งบรรยากาศก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ลองแวะเข้าไปชมไปทักทายไปอุดหนุนกันได้นะครับสำหรับร้านป้าม้าคาเฟ่นะครับ ต้นก็ วันนี้ก็ประมาณนี้กินกันเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ ก็รอฝนหยุดนะแม่งไม่หยุดสักที
ทั้งวันนะว่าวันนี้ไม่หยุดหรอก
เออวันนี้น่าจะทั้งวันก็เดี๋ยวเราจะขี่ตากฝนกลับกันทั้งคู่นี่แหละ มาทำเหี้ยอะไรไม่สัส รถยนต์กูก็มีกูก็ไม่เอามาเออ
มีทุกคนเลยไม่เอามาสักคน
ไอ้เหี้ยมีรถยนต์กันทุกคนเลยไม่เอามาสักคนเลย โอเคครับก็คลิปวันนี้ประมาณนี้แหละไปละเดี๋ยวถ่ายขากลับให้ดูอีกทีไปบ๊ายบาย เราทำกันไปเพื่ออะไรครับเนี่ย ถึงบ้านแล้ว จบทริปวันนี้
ไอซ์แม่บอกว่าอย่าขี่เร็ว
ครับก็สำหรับท่านใดที่รับชมแล้วนะครับ ถูกใจก็ตามหรือว่าไม่ถูกใจก็ตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปแบบเราด้วยนะครับ ก็ทริปหน้าผมจะไปที่ไหนกันต่อไปทริปไหนไปกับใครบ้าง ก็ฝากติดตามดูได้ที่ช่องไอ้แม่บอกให้ขี่เร็วได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ